ก็เดินทางมาถึงด่านแล้วนะครับ นี่ฮะยินดีต้อนรับสู่อุทยานเขาใหญ่นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับผมทางเข้า เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามา ชำระ ค่าบริการนะครับค่าธรรมเนียมที่จะเข้าไปยังเขาใหญ่นะครับ สองคนครับ ร้อยเศร้าเดี๋ยวใจให้ อ่ะ หลังจาก เข้ามาถึงแล้วนะครับผม เราก็ เตรียมตัว เข้าไปยัง จุดท่องเที่ยวกันเลยนะครับผมในเขาใหญ่กันนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากท่านผู้ชม อากาศอย่างเย็นนะผมเข้ามาข้างในเนี้ย โอ้โหเย็นมากนะฮะ บรรยากาศ โอ้ยเย็นมาก ไม่แปลกใจนะครับผมว่าเป็นป่าดิบชื้นนะ อากาศมันจะเย็นแบบอย่างนี้นะเลยฮะ โอ้โหดีจัดนะครับ โอ้อากาศดีจัดนะครับท่านผู้ชม อากาศอย่างเย็นนะครับ โอ้โหเสือหมอบก็มีมาเรื่อยนะผมยังมีนะ นี่ฮะเสือหมอบผู้หญิงต่างหากนะครับผมโอ้โห โอ้ออกข้างในอีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ โอ้ นักปั่นนะครับผมนักปั่น นักปั่นแห่งขุนเขานะครับ ยาวไปนะครับผู้ชม โอ้โหอากาศเย็นมาก ดีต่อใจใครๆก็ว่าอย่างนั้น นี่ฮะคนนี้ก็ซิ่งนะครับขาซิ่งไม่ใช่ย่อยนะฮะ หลังจากไม่รู้ตัวไหนมานะฮะ ไม่รู้ว่าสีเขียวหรือสีเหลืองนะฮะ นี่ สายซิ่งนะฮะ หลังจากไปเปลี่ยนหัวชงหัวฉีดเปลี่ยนชุดคงชุดข้างทำคงทำเครื่องมาโอ้โหจวดเลยนะครับผมคนนี้ โอ้บรรยากาศดีเกิน เข้านึกว่าเข้าใจแล้ว โอ้ยบรรยากาศ ดีจัดนะครับ เสือหมอบอย่างเยอะนะครับ มีแต่ผู้หญิงนะครับผมในแก๊ง ผู้ชายก็มีบ้างประปรายแต่ผู้หญิงก็ส่วนเยอะนะฮะ ไปเรา ยังไปอีกเรื่อยๆนะครับผม กับทีมงานควยเสียกนะผมนำหน้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ออกนะครับผม ตัวใหญ่นะผมแรงหมดแล้ว เราก็จวดอย่างเดียวนะครับ โอ้โหวันนี้ วันเสือหมอกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อืม โอ้อันนี้ก็กลุ่มมาเที่ยวนะผม เคยเก็บ อ่า ไออะไรน้ำน้อยหนาตรงนี้นะฮะ โอ้ยบรรยากาศ ดีจัดนะครับ หลังจากไม่ได้มา หลายปีดีดับนะครับผม โอ้โห เคยมาจอดถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมเนี่ยจุดนี้แหละที่เคยถ่ายรูปกัน ตั้งแต่หลายปี ที่ผ่านมานะฮะ โอ้โห สุด วันนี้คึกครื้นดีนะฮะ คันนี้ก็มาไกลฮะ มาจากพะเยานะผม เอช อาร์ วี คันนี้ ขนาดเก้าโมงกว่าแล้วนะครับผม อากาศก็ยังเย็น ระเยือกอยู่นะครับผมใน บริเวณตั้งแต่ทางเข้าจนถึงข้างบนก็ยังเย็นอยู่เลยนะ ทางก็โอ้โหโค้งเนี่ย ยาวไปนะครับผม ทุกโค้งล้วนมีความหมายนะครับ อืม โอ้โหสวยจริงๆนะครับ ยูฮู จุดกลางเต็นท์ห้วยสวัสดิ์ลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปยังเหวนรกกันก่อนนะครับผม นี่ฮะเหวนรกเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมออกเหวนรกกัน ไป เราเข้าเหวนรกกันนะครับ ไปเรา เหวนรก จะวัดนะครับ ถึงเหวนรกอย่างเป็นทางการนะครับ ห้วยของมันเนาะ อุ้ยแต่ละคนนี่สุดยอดเลย ทาสีบ่ เฮ้ยเจ้านี่สุดยอดเลยพญาทาสีแล้วเนาะสมทายานะครับผมพญาทาสีแห่งตำนานนะฮะ แม่นบ่ ท่าคือเก่า แน่นอนเลยวะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรอพญาครับผมถ่ายวิดีโอเสร็จเดี๋ยวเราลงลงไปยังเหวรกกันนะฮะ